สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเรานะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้อยู่กับแอดมินฝนนะคะ วันนี้แอดมินมีรถเก๋งแบรนด์หลักมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ นั่นก็คือเป็น Honda Accord 2.4 EL คันนี้เลยนะคะ สีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลย เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ลูกค้ารถปี 2018 เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมทั้งภายนอกและภายในนะคะ เริ่มจากด้านนอกก่อนนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าของเขานะคะ ก็เป็นสีโครเมียมนะคะ ก็มีสัญลักษณ์ Honda อยู่ตรงกลาง เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าในส่วนของหลอดไฟตาคู่หน้านะคะ ก็เป็นหลอดไฟ Full LED นะคะ แล้วก็จะมีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วย แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้าไฟเลี้ยวก็จะยาวตั้งแต่นู่นมาถึงนี่เลยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะล้อนะคะ ก็เป็นล้อเดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ยางก็เป็นของมิชลินขอบ 18 นะคะ ลูกค้า ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจกนะคะ ลูกค้า ที่จะเปิดปิดประตูก็เป็นสีโครเมียมนะคะ ไม่มีที่ครอบกันรอยมาให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม smart keyless มาให้ แล้วก็มีช่องเสียบกุญแจมาให้1ช่อง รถคันนี้เขาก็ออกแบบได้สวยมากเลย ก็จะมีสีโครเมียมเป็นเส้นติดอยู่ตรงขอบประตูนี่นะคะ มาดูต่อในส่วนของท้ายรถกันต่อนะคะ นี่ไฟท้ายของเขานะคะ ก็สวยมากเลยนะคะ ลูกค้าไฟเป็นหลอดไฟ LED นะคะ ออกปกติครบทุกดวงนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Accord เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้า ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็มีกล้องมองหลังมาให้1ตัวนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลย มาดูในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ นี่สามารถวางเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ลูกค้าส่วนด้านล่างก็มีล้ออะไหล่แถมไปให้ด้วยนะคะ กับบวกกับชุดแม่แรงนะคะ ลูกค้ารถทุกคันทางร้านเราก็แถมล้ออะไหล่กับชุดแม่แรงไปให้ด้วยนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็มีไฟทับทิมมาให้ด้วยนี่ซ้ายขวานะคะ ลูกค้า แบบนี้เลย เดี๋ยวไปดูต่อในส่วนของภายในตัวรถกันต่อนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเปิดให้ดูนะคะ ว่ารถคันนี้ยัง สภาพเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าเหมือนสภาพมือหนึ่งไหม ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างจะตกแต่งเป็นสีน้ำตาลลายไม้แบบนี้เลย สวยงามมากเลยลูกค้าที่พักแขนก็เป็นหุ้มหนังสีดำนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีไฟมาให้ด้วยนี่เป็นยังไงล่ะ ครบจบที่เดียวนะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรนะคะ สะอาดสะอ้านมากไม่มีรอยขีดข่วนใด ๆ เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ ด้านหน้าข้างคนขับนะคะ ก็จะมีลายไม้แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ สวยงามมาก ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ ลูกค้าจะเชื่อมต่อ FM Bluetooth USB ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ รถคันนี้จะพิเศษนิดนึงนะคะ ก็จะมีสองหน้าจอนะคะ นี่อยู่ด้านบนตรงนี้กับอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบแผ่นซีดีนะคะ มาให้นะคะ ลูกค้า ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดไฟฉุกเฉินมาให้นะคะ ส่วนแอร์นะคะก็เป็นระบบออโต้นะคะ ลูกค้าสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วตรงนี้นะคะลูกค้าสามารถปรับได้เลยนะคะ จะเอาฝั่งคนขับจะเอาเย็นแค่ไหนก็สามารถปรับได้ หรือว่าฝั่งข้างคนขับจะเอาเย็นแค่ไหนก็สามารถปรับได้เองเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นล็อกเก็บของนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB มาให้ 1 ช่องนะคะ ลูกค้า ส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีที่จุดบุหรี่มาให้นะคะ แล้วก็จะมีกล่องใส่บุหรี่แบบนี้เลยสะดวกสบายมากเลยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้ครบจบที่เดียว เกียร์ก็เป็นเกียร์ ออโต้นะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องใส่ของมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตรงกลางระหว่างคนนั่งนะคะ ก็จะเป็นที่พักแขนนะคะ นี่กล่องระหว่างคนขับนะคะ ก็จะ สามารถใส่สัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ ตรงนี้ก็จะมีปุ่ม power outlet มาให้ 1 ช่องนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มชาร์จ USB มาให้นะคะ แบบนี้เลยใช้งานสะดวกสบายมากไม่ต้องแย่งกันนะคะ ลูกค้า ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะเขาจะตกแต่งด้วยสีไม้สีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นสัญลักษณ์ Honda เป็นสีโครเมียมนะคะ ด้านข้างฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะคะ สามารถกดสายคนโทรเข้าโทรออกได้เลยนะคะ มีปุ่มสั่งการด้วยเสียงได้ด้วย ส่วนฝั่งขวานะคะก็จะมีปุ่ม Cruise Control นะคะ ก็คือปุ่มล็อกความเร็วขณะเวลาเราขับรถนะคะ รถคันนี้พิเศษมากเลยนะคะ มีทั้ง Paddle Shift แล้วก็ปุ่ม Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ นี่อยู่ข้างหลังตรงนี้เลย ซ้ายขวานะคะ มาดูเข็มไมล์นะคะ เข็มไมล์รถคันนี้ นี่เข็มไมล์รถคันนี้อยู่ที่ 80,800 กว่ากิโลเองเท่านั้นนะคะ ก็ไม่ถือว่าใช้งานหนักนะคะ รถปี 2018 นะคะ ก็เฉลี่ยก็อยู่ที่ปีละหมื่นกว่ากิโลนะคะ ลูกค้า การแสดงผลก็ขึ้นตามปกตินะคะ หรือว่ารถเรามีปัญหานะคะ ก็เขาก็จะแสดงผลบนหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้า ส่วน Airbag นะคะ Airbag ก็มีมาให้ทั้งหมด ตรงพวงมาลัย 1 ตัว แล้วก็ด้านข้างคนนั่ง 1 ตัว เสาด้านบนซ้ายขวานะคะ ตรงนี้กับ ฝั่งคนนั่งนะคะ ลูกค้าสะดวกสบายมากเลย ด้านข้างตรงนี้นะคะเขาจะมีปุ่ม Econ นะคะ ปุ่มประหยัดน้ำมันนะคะ เวลาลูกค้าเดินทางไกลนะคะ สามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ เป็นปุ่มประหยัดน้ำมันนะคะ ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของมาให้เล็กน้อยนะคะ สามารถใส่ของได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดฝากระโปรงนะคะ อยู่ตรงนี้ ส่วนปุ่มเปิดถังน้ำมันนะคะ อยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยสะดวกสบายมากเลยนะคะ มาดูในส่วนของแผงประตูด้านข้างคนขับนะคะ นี่มีปุ่มปรับกระจกมองข้างนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มล็อกกระจก ปุ่มล็อกรถ แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดกระจกทั้ง 4 บานนะคะ แล้วก็จะมีช่องใส่ของมาให้เล็กน้อยนะคะ แบบนี้เลย มีลำโพงมาให้ด้วยนะคะ ด้านบนกับด้านล่างแบบนี้ นี่เบาะเจ้าตัวคันนี้นะคะ เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีเทานะคะแล้วก็จะมีแอร์แบ็กมาให้ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ ก็คือฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งข้างคนขับนะคะ เบาะรถคันนี้เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลย ส่วนที่บังแดดด้านบนนะคะ นี่เราก็สามารถดึงมาบังแดดได้เลยนะคะแล้วก็จะมีกระจกมีไฟมาให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายมากเลย ฝั่งคนนั่งก็เหมือนกันนะคะ นี่แบบนี้เลยแล้วก็มีกระจกมีไฟมาให้ด้วยนะคะ ไฟเก๋งก็ออกตามปกติครบทุกดวงนะคะ ลูกค้าสะดวกสบายมากแล้วก็จะมีช่องใส่แว่นตามาให้ด้วยนะคะแอดมินลืมบอกรถคันนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะคะ นี่ปุ่มของเขานะคะจะอยู่ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะแถมกุญแจไปให้ทั้งหมด 2 ดอกนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ทางเราก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้าทางเราก็จะเช็คให้นะคะว่า กุญแจรีโมทเขามีแบตอยู่หรือเปล่า นี่ห้องโดยสารด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีเทาแบบนี้เลยนะคะ มีเข็มขัดให้ทุกจำนวนที่นั่งเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่อยากวางแก้วนะคะ ก็สามารถดึงตรงนี้ออกมาได้แล้วก็วางแก้วได้เลยนะคะ ก็จะมีช่องวางแก้วให้ทั้งหมด 2 ช่องเลยนะคะ แบบนี้เลยใช้งานสะดวกสบายมาก เบาะด้านหลังก็มีพื้นที่กว้างมากเลยนะคะ ก็นั่งได้สะดวกสบายเช่นเดียวกันนะคะ ก็ headroom หรือ legroom ก็ ยังไม่ถือชนกันนะคะ ก็สะดวกสบายมาก ส่วนตรงกลางที่พักแขนนะคะ ก็จะมีช่องแอร์ซ้ายขวามาให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็สามารถเลื่อนทิศทางเอานะคะ ว่าเราจะเอาเย็นไปทางไหนนะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ปิดแอร์นะคะ ถ้าลูกค้าหนาวเกินไปก็สามารถปิดได้เลย สะดวกสบายมากเหมือนกันนะคะ ภายในก็สะอาดสะอ้านมากเลย ไฟเก๋งนะคะ มีมาให้ทั้งหมด 1 2 3 4 ตัวเลยนะคะ ด้านหน้า 1 แล้วก็ตรงกลางนี้ 1 นะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายขวาอย่างละตัวนะคะ แบบนี้สะดวกสบายมาก แล้วก็จะมีที่จับราวนะคะ ด้านบนก็จะเป็นผนังเพดานเป็นสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำภายในตัวรถนะคะ ก็จะทำให้ ภายในตัวรถดูสว่างมากขึ้นนะคะ ส่วนกระจกมองข้างฝั่งนี้นะคะ มีปุ่มHonda Lanewatch มาให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยก็คือปุ่มกระจกมองข้างๆฝั่ง คนนั่งนะคะ เวลาเราถอยรถแล้วเราไม่เห็นสิ่งกีดขวางข้างๆนะคะ ก็สามารถดูได้เลยจากตรงนี้นะคะ ลูกค้า ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ อย่าลืมทักแชทเพจเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ มีแอดมินมีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก 24 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้ามานะคะ ทางเราก็มีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ รวมไปถึงส่วนลดด้วยนะคะ ลูกค้า ท่านไหนที่อยากเป็นเจ้าของกับเจ้าตัวคันนี้นะคะ Honda Accord นะคะ ปี 2018 นะคะ รีบๆมาจับจองได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 728,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาก็ ไม่ถือว่าแพงนะคะ เทียบกับปี 2018 เนาะแบบออปชั่นจัดเต็มเลยนะคะ ข้างในแบบสะดวกสบายมากเลย ภายในรถก็กว้างมากเลย ลูกค้าสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเท่านั้นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแอดมินจะหารถคันสวยๆ คันถูกๆ คันที่ถูกใจลูกค้ามาให้ชมกันอีกนะคะ บ๊ายบาย